เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เมื่อถึงฤดูฝนจะตกไม่ตกมันก็จะออกแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ โอ้ พุ้นนะ นี่พี่น้อง นี่ พุ้นพี่น้อง ดู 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 พุ้นนะ เยอะแยะไปหมดเลย กำลังสิออกค่ะพี่น้อง พุ้นนะ มันจะออกแล้ว หน่อไม้มันจะถึงเวลาออกหน่อแล้ว เดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวเรามาปัดเบิ่ง เรามาดูสิว่ามันจะมีอีกไหม นี่พี่น้องนี่ โอ้ มันจะออกแล้วหน่อไม้ นี่จ้ะ แตกหน่อแล้ว พี่น้อง เป็นดินพุยๆ ว้าว นี่ไง โอ้ จะออกแล้วพี่น้อง จะออกหน่อแล้วนี่ แตกหน่อแล้ว แตกหน่อแล้วจ้า อุ้ย อันนี้ล่ะ ว้าว ตัวนี้ก็ออกแล้วจ้า พี่น้องก็คือ อุ้ย หน่อไม้ป้าแอม แตกหน่อแล้วนะคะ แตกหน่อแล้วพี่น้อง แตกหน่อแล้ว เดี๋ยวมาเขี่ยดูตรงนี้อีกหน่อยสิ เดี๋ยวมาเขี่ยดูพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ว้าว แตกหน่อแล้ว แตกหน่อแล้ว โอ้ ถมไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวป้าแอมจะมาเฮ็ดอันคอกให้เพิ่นก่อน ทำคอกให้ก่อน ทำคอกถมไว้ก่อน อันนี้มะม่วงสุกป้าแอมเก็บมาเมื่อกี้นี้ จะเอาไปให้ยายจ้ะ จะมาทำคอกถมไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่าเพิ่นสิซุ่มซื่นเนาะ นี่ โอ้ นี่พี่น้อง นะ แตกสนั่นเลย นี่พี่น้อง ฝนบ่ตกจักเม็ด บ้านป้าแอม ฝนไม่ตกเลย หน่อไม้จะออกแล้ว ออกก่อนฝนแล้วพี่น้อง พุ้นนะ ป๊าด พุ้น แทงแล้วพี่น้อง แทงหน่อแล้ว นี่ก็แม่นจ้ะนี่ นี่นะ โอ้ แทงหน่อแล้วนะคะ นี่ เยอะ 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 โอ้ เดี๋ยวป้าแอมจะมาทำอันนั้นให้มัน พุ้นพี่น้องเบิ่ง แทงหน่อแล้ว แทงหน่อแล้ว ในนี้ก็คงจะมีพี่น้อง มันบ่ได้เปิดเนาะ นี่พี่น้อง นี่ นั่น ว้าว มีแล้ว มีแล้ว อื้อหือ เดี๋ยวก็ได้เห็นหน่อไม้แล้วจ้าพี่น้อง